สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะที่ลพบุรีอะเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อคืนนี้ ยายพินเลยไปจับปลามาได้ตัวหนึ่ง ดูตัวนะ แค่หัวครึ่งหัวเนี่ย ไม่ได้หัวเดียวนะ ขอบอกว่าอร่อยมากเมื่อคนทำไม่ด่างมะนาวเดี๋ยวขึ้นมาก่อน ยำก่อน ในนี้มีอะไรเนี่ย เอาเหงือกออกไม่หมด วันนี้ถ้าฉันกินหมดคนเดียวนะทองหยอดเอ้ยตัวนี้นะเมื่อคืนเราออกไม่หมด เขาบอกว่าเป็นน่ากินมาก ชิมก่อน โอ้โหตาแจ้งเนี่ย เปรี้ยวทั้งเผ็ด เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะต้นไม้ใบหญ้าดูนะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะบางคนบอกว่าบอนสีจะโดนฝนได้ไหมไม้ด่างจะโดนฝนได้ไหมได้จ้ะ ได้แต่ถ้าเป็นหูช้างอะโดนฝนมากๆรากเน่าจ้ะ โคนเน่าจ้ะโคนช้ำแต่ถ้าเป็นตระกูลพวก อะไรนะอโลเหรอโคโลคาเซียเนี่ยเขาจะชอบน้ำมาก พวกเลมอนพวกอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัดผักมาไม่ได้ตัดมาแกงนะวันนี้ตัดมาขายจ้ะ ตัดทุกวันทำทุกวัน ยอด มีเมียแล้วลืมแม่เลยลืมยายเลยเพิ่งไปรับกลับกันมาเมื่อวานเนี่ย ไปหลงสาวไปติดสาวโน่นนะ จำชื่อบ้านไม่ได้ละไปรับกลับมา จะอวดว่าบอนอะมีเพื่อนบางคนบอกให้ยายพินรีวิวบอนช้างเผือก ให้เอาช้างเผือกมารีวิวมั่ง นี่จ้ะช้างบ้านยายพินจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องไหมจ๊ะ วันนั้นที่มีกอใหญ่อยู่ว่าแล้วพอดีเขาโดนลายแดงยุบไปไงยายพินก็เลย เอาขอไปชำใหม่ดูกอเนี่ย หัวเดียววะเนี่ย วิธีปลูกไม้จะแบบว่าให้เขาตั้งหลักนานๆอ่ะ ไม่ต้องผสมดินไปเลยนะจ๊ะถ้าเราจะใส่กระถางใหญ่อย่างเงี้ย พอจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องเลยจ้ะดินน่ะใส่ดินแล้วจะทำให้แน่นจ้ะ นี่จ้ะ ให้ดินแน่นไว้ เวอร์มิคูไลท์หินภูเขาไฟใส่ไปเยอะๆถ้าบ้านเราอ่ะหายากๆคนเฒ่าคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราอ่ะใช้ถ่านหุงข้าวก็ได้จ้ะ ถ่านป่นมาผสมลงไปบ้างจ้ะ แล้วก็ ไอเนี่ย โฟมอะโฟมมาฉีกเป็นชิ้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 นใส่ลงไปบ้างแล้วดินเขาจะไม่แน่นจะทำให้เขาอยู่นาน กระถางแน่น ไอ้เจ้ากระถางแน่นรากไม่แน่นจ้ะรากโป่งและเดินง่ายเดินรากเดินง่ายแล้วอันนี้เนี่ยที่ยายพินชอบมากเลยเนี่ยนะจ๊ะ ที่ยายพินชอบใส่เลยหรือเปล่าอะไร ใส่ไปเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ย ใส่แล้วงามใส่แล้วสวยใส่แล้วดีอ่ะ ที่มีหัวปลาต้มมาอวดเนี่ยไม่ใช่อะไรละจะบอกว่าเนี่ย หัวไส้ปลาเกล็ดปลาที่เราทำแล้วเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายพินพามาดูแหวกให้ดู เห็นไหมไส้ปลาเกล็ดปลาเนี่ย ใส่ไว้อย่างเงี้ยนะถ้าทำให้ดินไม่แน่นจ้ะจะทำให้ดินฟูจ้ะ ไส้ปลาก้างปลาเกล็ดปลาแต่ว่าที่ไม่ใช่โดนความเค็มนะ ทำเสร็จแล้วน้ำล้างปลา ราดต้นไม้นี่งามมากดูสี สดใส สดใสสดใส แจ่มโป้ดแจ่มโป้ดเลย เดี๋ยววันนี้โดนแน่วันนี้หรืออันนี้อีกต้นหนึ่ง ผ่าอันนี้ขาย แล้วจะบอกว่าไม้ที่โดนไรแดงโดนเพี้ยกินโดนอะไรค่าลมฟ้าลมฝนมาแรงๆแบบนี้เขาจะไปก็ฝนเลยจ้ะ นี่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องไหมพุทธรักษาคีโอพัตตา สีเหลืองสีแดง แจ่มโป้ด ดูดอกอะ โอ้ยร่วงละสวยจริง ถ้าต้นไหนมีเขาจะดอกเขาจะรวมกันเลยนะบางดอกก็สีเหลืองกับสีแดงรวมกันจะบอกว่าถ้าต้นไหนมีสีเหลืองเยอะอะลายจะน้อยจ้ะแต่ถ้าต้นไหนดอกแดงเยอะเนี่ยถึงจะเป็นกอเดียวกันเนี่ย แดงจนดำเลยจ้ะ ปลูกง่ายขายดี สวยงามสวยงาม มานอกเรื่องอีก แวะมาดูอันนี้อีก และอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ใส่แล้วต้นไม้ชอบมากเลย น้ำล้างผักล้างปลาไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นี่ออดิบด่าง ใส่ไปเลยจ้ะน้ำล้างผักล้างปลาน้ำที่ว่าล้างหมูล้างไก่ล้างเป็ดล้างไก่ล้างหมูล้างแมวล้างหมาอะไรก็ได้จ้ะ เก็บประจำ แต่ตอนนี้มีคนอยากให้ยายพินบอกว่ายกยอดกระดาษอะ ยกยอดแล้วทำยังไง ยกยอดแล้วไปปลูกลงดินเลยเหรอจ้ะแช่น้ำยาเร่งรากก่อนจ้ะแช่น้ำยาเร่งรากประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะจ้ะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ล้างให้สะอาดนะแล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากจ้ะแล้วก็เอามาเอาปูนแดงทาจ้ะ แล้วก็ไปชำไว้ ชำมาที่นี้ก็คือใส่พวกขุยมะพร้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราทำอะมะพร้าวสับไม่ใช่ขุยมะพร้าว ใส่มะพร้าวสับใส่อะไรลงไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขาก็มีรากแต่ต้องเอาไว้ในร่มนะจ๊ะ ไว้ในร่มที่ลมพัดผ่านนะจ๊ะเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ไวมากจ้ะ โอ้โห ดูประกายดาวยายพินต้นนี้ แม่คุณเอ้ยเราบอกว่าหนูน้อยหนูน่ะด่างสู้ใครเขาไม่ได้ มัวแต่หลงงาม กินขี้แพะไปเยอะนี่เริ่มด่างละ แล้วเห็นไหมเนี่ย ข้อดีของเปลือกไข่ของเกล็ดปลาเนี่ย ยายพินใส่ไปเนี่ย คุยดูได้จ้ะเนี่ยดินฟูฟ่อง ดินไม่มีแน่นจ้ะ ถ้าเราใส่เปลือกไข่ใส่เกล็ดปลาใส่อะไรลงไปโคนอย่างเงี้ยดินมันจะแบบ ดินฟูอ่ะจ้ะ ทำให้ต้นไม้สีสันสดใสเนี่ย บัญญพินก็จะใส่อยู่อย่างเงี้ย ทำปลาก็เอาเกล็ดปลามาใส่กินไข่เตาะเปลือกไข่ก็เอาเตาะไข่ก็เอาเปลือกไข่มาใส่ก็จะทำอยู่อย่างเงี้ยต้นไม้จะสีสันสดใสจ้ะแต่ว่าไม่ได้ใส่ทุกต้นนะเดี๋ยวก็จะบอกว่าแกขี้โม้เกินไปมั้งยายพินสวนบัลเลอร์บัลล่าแกขี้ เกล็ดปลากับอะไรมาใส่ทุกต้น อันนี้ก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่งน้ำหมักหัวปลาเกล็ดปลาหอยเชอรี่ที่เวลายายพินทำนา ก็จะมาใส่ถังหมักไว้จ้ะเวลามีเวลาก็เอามาลด เห็นไหม ขอบอกว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะจ๊ะเมื่อก่อนนี้ใช้ ออสไอ ปุ๋ยละลายช้าเดี๋ยวจะเอ่ยชื่อ ใช้ปุ๋ยละลายช้าป้าไปอยู่ด้วยใหม่ๆใส่เยอะยอดขาดเลย <laughs> ก็เลยตอนนี้เลิกใช้ทั้งหมดเลยจ้ะ ไอ้นี่เก็บทิ้งเลย บอนที่เราผ่าแล้วไม่ขึ้นน่ะที่ไม่ขึ้นที่เราคิดว่าไม่ขึ้นน่ะเราคว่ำไว้เนี่ยตามกระป๋องกระแป๋งอย่างเงี้ย ตามอ่างตามอะไรเดี๋ยวเขาก็ขึ้นจ้ะเขาได้น้ำได้ดินเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยโอ้รากโปดเลยป้าเอ้ย เห็นไหม